สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม แสนชัย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม โคตรมวยแห่งยุค มวยไทยเป็นศิลปะป้องกันตัวที่โด่งดังและได้รับความนิยมไปทั่วโลก เวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่กีฬามวยไทยกำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย เจ้าของยิมมวยไทยชาวเวียดนามกล่าวว่า มวยไทยเป็นศิลปะป้องกันตัวที่มีความพิเศษ เพราะว่าใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่อป้องกันตัวเอง นอกจากนี้ยังเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันระดับโลกอีกด้วย ตลอดจนเพื่อพัฒนาสุขภาพและเพิ่มความแข็งแรงให้แก่ร่างกาย ซึ่งศิลปะป้องกันตัวประเภทอื่นมีผู้เรียนและมีการแข่งขันน้อย แถมยังไม่โด่งดังเท่ามวยไทย อีกอย่างมวยไทยใครก็สามารถเรียนได้ทุกเพศทุกวัย และถ้าจะกล่าวถึงนักมวยไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รู้จักสำหรับชาวเวียดนาม คงไม่ได้มีแค่บัวขาวบัญชาเมฆแต่ยังมีแสนชัย พี.เค.แสนชัยมวยไทยยิม จากช่องเวียดนามกังฟู ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ ไม่เคยเห็นใครต่อสู้ได้เหมือนแสนชัย แข็งแกร่งและพลิ้วไหวโจมตีได้รวดเร็วและหนักหน่วง ทุกส่วนของร่างกายคืออาวุธยอดเยี่ยมมาก คุณคือตำนานที่ยังมีชีวิต ด้วยความเคารพจากแฟนคลับเวียดนาม ท่านต่อไปครับ ฉันชอบศอกบินและเข่าลอย และวิธีการหลอกให้คู่ต่อสู้สับสนในการเข้าโจมตี ถ้าระวังขาก็จะโดนหน้า หรือแม้กระทั่งการขยับหลอกเพื่อให้คู่ต่อสู้ระแวง จากนั้นอาวุธของแสนชัยก็จะเข้าทุกทาง โดยที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันได้ โหดมาก ท่านต่อไปครับ บัวขาวคือนักสู้มหัศจรรย์ อาวุธหนักดุดันเดินหน้าท้าชน ส่วนแสนชัยคือนักสู้อัจฉริยะ อาวุธครบพลิ้วไหวจังหวะดี ทั้งสองคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ พวกคุณเป็นทั้งไอดอลและอาจารย์ของฉัน ขอบคุณมาก ท่านต่อไปครับ ทุกครั้งที่ดูแสนชัยต่อสู้บอกเลยว่าได้ครบทุกอรรถรสเขาเป็นนักต่อสู้เป็นศิลปิน เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ และยังเป็น entertainer ผู้ให้ความบันเทิงอีกด้วย ดูแล้วเพลินตาจนลืมความโหดร้ายไปเลย ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ แสนชัยคือปรมาจารย์แห่งการต่อสู้ที่ชาญฉลาด เขามองเห็นการเคลื่อนไหวและช่องโหว่ของคู่ต่อสู้ตลอดเวลา มันจึงง่ายต่อการลุกและรับสำหรับเขา อาวุธที่ออกใส่คู่ต่อสู้ทุกครั้งก็มีประสิทธิภาพและหวังผลได้ ท่านต่อไปครับ สุดยอดมากอาจารย์ แสนชัยคือสุดยอดมวยไทยตลอดกาลตำนานที่ยังมีชีวิต ประทับใจทุกครั้งที่ได้ดูการต่อสู้ ถ้ามีโอกาสได้ไปประเทศไทย จะไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์สักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านต่อไปครับ เก่งมากแสนชัย อ่านและเข้าใจภาษากายของคู่ต่อสู้ได้ มองออกเลยว่าคู่ต่อสู้จะออกอาวุธอะไร มายังไงก็สามารถป้องกันได้หมด การออกอาวุธใส่คู่ต่อสู้ก็หลอกคู่ต่อสู้จนหลงทาง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบนเวทีเขาจะเป็นฝ่ายคุมเกม ท่านต่อไปครับ เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับคู่ต่อสู้ของแสนชัย ทุกคนจงภูมิใจว่าครั้งหนึ่งคุณได้ขึ้นเวทีต่อสู้กับตำนานชื่อก้องโลก แพ้ก็ไม่เสียหายแต่ได้วิชาและเป็นกำไรชีวิตมากกว่า ขอบคุณอาจารย์แสนชัยที่ให้ความรู้ ท่านต่อไปครับ แสนชัยคือสุดยอดนักมวยไทย ที่มีลีลาการต่อสู้ตื่นตาตื่นใจมีความคิดสร้างสรรค์ มีความแข็งแกร่งจังหวะลุกและรับดี คู่ต่อสู้เข้าถึงได้ยาก และที่สำคัญการต่อสู้บนเวทีสนุก entertain ผู้ชมได้ดีมาก ท่านต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้ปราดเปรียวรวดเร็วทันใจ พละกำลังแข็งแกร่งทรงพลัง จังหวะโค่นล้มคู่ต่อสู้ของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ลองคิดดูถ้าเขาโกรธใครสักคน เขาอาจจะฆ่าใครคนนั้นได้อย่างสบายมือ ท่านต่อไปครับ ฉันเป็นคนเวียดนามอยู่สหรัฐอเมริกา มวยไทยเป็นกีฬาที่ฉันชื่นชอบมาก แสนชัยเป็นทูตสำหรับกีฬามวยไทยที่สมบูรณ์แบบมาก เขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักสู้หลายคน เขาใช้เทคนิคในการต่อสู้ได้น่าทึ่งและมหัศจรรย์มาก ท่านต่อไปครับ ฉันคิดว่าเขาใช้เท้าเตะเร็วกว่าหลายคนที่ใช้มือตบนะ ทักษะศิลปะการต่อสู้ของเขาถึงขั้นสูงสุดแล้ว คงไม่มีใครสามารถสู้กับเขาได้ ท่านต่อไปครับ คุณคือฮีโร่และความภาคภูมิใจของคนที่ชื่นชอบและรักกีฬามวยไทย ฉันสามารถดูการต่อสู้ของคุณโดยไม่มีเบื่อ มันตื่นเต้นและเพลิดเพลินไปกับลีลาการต่อสู้ที่เร้าใจ ขอบคุณที่สร้างความบันเทิงให้อย่างครบรส ท่านต่อไปครับ ฉันติดตามและชื่นชมผู้ชายคนนี้มานานแล้ว เขาเป็นไอดอลของฉัน ทุกครั้งที่ดูการต่อสู้ของเขาเหมือนเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะล้มคู่ต่อสู้ มีทั้งความโหด ความมันและความฮาอยู่ในเกมการต่อสู้ entertain ผู้ชมได้ดีมาก ท่านต่อไปครับ แสนชัยคือปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ ฝีมือการต่อสู้ของเขาเป็นเลิศ โดยเฉพาะการใช้สมองไหวพริบปฏิภาณและการออกอาวุธที่รวดเร็วหนักหน่วงทรงพลัง เขาไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังทุกครั้งที่อยู่บนเวที ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ การต่อสู้ของเขาเหมือนการเอาศาสตร์การต่อสู้ทุกประเภทมารวมกัน ออกอาวุธหนักแน่นเคลื่อนไหวรวดเร็วจับทางยาก มันน่าทึ่งและมหัศจรรย์มาก คุณคือมาสเตอร์แสนชัย ท่านต่อไปครับ ว้าว ต่อย เตะ ศอก เข่า ปัดและทุ่ม เป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกอย่างมันมีความรวดเร็วที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับเขานำคู่ต่อสู้ไปอีกหนึ่งก้าวตลอดเวลา ยอมรับว่านี่คือทักษะการต่อสู้ระดับสูง ขอบคุณที่โชว์ศิลปะการต่อสู้ระดับปรมาจารย์ให้ดู ท่านต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนคนอื่น การต่อสู้ของเขาบนเวทีทำเหมือนง่ายแต่ยากสำหรับคนอื่น มันเหมือนเขากำลังเล่นภาพยนตร์แนว comedy ปนแอคชั่น ช่างร้ายกาจเหลือเกิน นี่คือนักต่อสู้ที่เป็นตำนานในยุคนี้ ท่านต่อไปครับ เขาต่อสู้ได้น่ามหัศจรรย์มาก ร่างกายและจิตใจเขาสามารถควบคุมให้ทั้งสองสิ่งนี้มันสมดุลกันได้ และเมื่อเขาสามารถควบคุมตัวเองได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะควบคุมคู่ต่อสู้ เห็นได้ชัดว่าบนเวที ความคิดของเขาจะนำหน้าคู่ต่อสู้ทุกครั้ง ท่านต่อไปครับ การต่อสู้ของแสนชัยมีความหลากหลายครบรส ด้านศิลปะการต่อสู้เขาก็มีความเป็นอัจฉริยะ ด้านความบันเทิงเขาก็มีความเป็น entertainer ที่สร้างความสนุกตื่นเต้นและเร้าใจให้แก่ผู้ชมได้ตลอดเวลา เขาเป็นนักต่อสู้ที่แท้จริง ท่านต่อไปครับ สุดยอดของนักต่อสู้ในยุคนี้ มีการออกอาวุธที่หนักหน่วงและทรงพลังเหนือความคาดหมายของคู่ต่อสู้ ร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและคล่องตัว แถมยังมีอารมณ์ขันอีกด้วย คุณคืออาจารย์สอนศิลปะการต่อสู้ในอุดมคติของฉัน ท่านต่อไปครับ สิ่งที่ทำให้เขาแข็งแกร่งและเหนือกว่า คือเขาสามารถอ่านและมองเห็นการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ จากนั้นเขาก็ตอบโต้และจู่โจมอย่างรวดเร็ว โดยที่คู่ต่อสู้ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ แสนชัยคือนักต่อสู้ที่มีความเป็นอัจฉริยะมาก ท่านต่อไปครับ โอ้พระเจ้า ขนาดกรรมการและนักพากย์ยังอินและฟินกับการต่อสู้ของแสนชัย ดูรอยยิ้มของพวกเขาสิ ทุกคนสนุกสนานหรือแม้กระทั่งคู่ต่อสู้บางคนก็มีอารมณ์ร่วม ช่างเป็นการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับสำหรับนักมวยไทยที่เก่งที่สุดในยุคนี้ ถึงขั้นต้องยกให้เป็นปรมาจารย์ ก็คงมีแต่บัวขาวและแสนชัยเท่านั้น โคตรมวยแห่งสยามที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ขอบคุณไอดอลทั้งสองท่าน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ครับสำหรับแสนชัยมีสไตล์การต่อสู้ที่รวดเร็วแม่นยำได้ทั้งรุกและรับ ส่วนบัวขาวมีสไตล์การต่อสู้ที่ดุดันหนักหน่วงเดินรุกตลอดเวลา แล้วแต่ใครจะชอบสไตล์ไหน ท่านต่อไปครับ แสนชัยกำลังแสดงให้ผู้ชมเห็นว่า ศิลปะการต่อสู้มวยไทยเขาสู้กันอย่างไร ยิ่งถ้าในรูปแบบการคาดเชือกไม่สวมนวมแบบมวยไทยที่แท้จริง มันจะอันตรายมากกว่านี้สำหรับคู่ต่อสู้ พวกเขาอาจจะตายหรือบาดเจ็บหนักก็ได้ ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ยูโดบราซิล กังฟูจีน คาราเต้ญี่ปุ่น เป็นแค่ลีลาเพื่อออกกำลังกายเท่านั้น แต่มวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง ใช้ป้องกันตัวและออกกำลังกายได้ แสนชัยคือปรมาจารย์มวยไทยที่แท้จริงอีกท่าน ขอชื่นชม นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งชาติครับ